คลิปนี้นะครับเราจะมาแข่งอยู่ในสระน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาดูกันว่าใครจะทนได้นานที่สุด
ใครอยู่ในสระน้ำนี้นานที่สุดเอาไปเลยครับ หนึ่งพัน บาท
ไม่รู้จะยอมเปล่าเนี่ย
โดยระหว่างวันเราจะมีบททดสอบต่างๆมากมายบอกเลยนะครับว่าทั้งโหดมันฮาแล้วก็สนุกมากๆจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เพื่อความสนุกนะฮะเราจะทำการเทน้ำแข็งไปด้วยเป็นไงปวดฉี่บอกนะแล้วก็ยอมแพ้
ไม่เอาไม่เอา
ปวดขี้ก็ต้องบอกอย่าไปฉี่อย่าไปขี้ในน้ำโอเคไหมเพราะว่าอยู่กันหลายคนก็คือต้องยอมแพ้อย่างเดียวเดี๋ยวจะมีเกมมาให้เล่นเรื่อยๆตอนนี้น้ำก็อาจจะอาจจะยังดูน้อยอยู่แต่ว่าเราก็ค่อยเติมเรื่อยๆมีสายสายท่อเข้าอยู่
โอ้สบายมากเลย
อยู่ได้ทั้งวันไหมดิง
อยู่ได้ทั้งวัน
ใช่เหรอตัวเองหนาวสั่นนั่นน่ะ
ทำน้ำแข็งอ่ะ
อันนี้คือเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มนะเดี๋ยวให้ดูเวลานะตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใคร
ยังไงดิ
อยู่นานที่สุด
ดิ
หยุดหยุดเลย
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
ยังไงเนี่ย
หยุดหนาวหยุดหนาวหยุดหนาว
อ่ะ
เอ้ยยังไง
คนนี้คนนี้คนนี้จะได้เปรียบสุดนะเพราะว่าเป็นเด็กโตเดี๋ยวเราจะเพิ่มความยากให้กับเขาด้วย
พูดไม่ออกเลย
อะไรอ่ะ
เอ้ยสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนอ่ะสัมภาษณ์ทีละคนก่อน
อ่ะคิดว่าจะทำได้ไหมครับ
หนาว ผมทำได้เพราะผมเคยแช่น้ำแข็งมาก่อนไม่แน่ใจ
ว่าทำได้ไหม
ไม่แน่ใจแล้วอาฟาล่ะ
ไม่ได้มั้งอ่ะ
นี่คนนี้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 
ทำได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวจริงเหรอแล้วคนเนี้ย
อยู่ทั้งเดือนก็ได้
นี
อ่า
่ คือแกได้เปรียบหน่อยเพราะแกเป็นเด็กโตไงฉะนั้นเราจะเพิ่มความยากให้แกทุกคนนะเราจะเพิ่มความหนาวให้แก
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวน้ำออก
อ่ะ โอเคโอเคพอละอย่าแกล้งกันต้องสร้างมิตรไว้เออเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่น
เฮ้ยแช่ตรงนี้น้ำ
เอ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยแข็งๆมันมีลองดูหน่อย
รีโมทแอร์เออลืมเอาเข้า
เอ้ยอ่ะอย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดดเดี๋ยวน้าจะเติมเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีขนมมาให้เล่นด้วยให้ชิงกันกติกาง่ายๆทุกคนนะใครอยู่นานที่สุดนะฮะออกเป็นคนสุดท้ายจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะทุกคนเราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะจบคืนนี้หรือจะจบพรุ่งนี้เช้าไม่รู้เลยก็นอนในนี้แหละดู reaction ไหวไหมดิงนอนในสระน้ำ
นี่หน่อยนี่หน่อยนี่
ไอ้นอนอย่างงี้นอนอย่างเงี้ยตรงนี้ตายห้ามออกไปข้างนอกนะบัสมีถ้าตกแล้วจะแพ้นะห้ามนั่งบนขอบด้วยเดี๋ยวตกเดี๋ยวแตกอ่ะกติกาคือห้ามนั่งบนนี้นะ
แต่อยู่วันนี้ได้
ตั้งแขนได้ถ้าตั้งตูดบนนี้คือโดนเลยนะ เอ้ยหิวกันไหมหิวกันไหม
หิว
หิว
หิวใช่ไหมถ้าหิวก็กินน้ำ นี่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 ดีกว่านี่นี่ดีกว่าอ่ะหิวกันไหมครับ
หิว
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 หิวก็กินน้ำ หิวไหม
ไม่หิว
ไม่หิวนะ อ่ะเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นคนที่ชนะเนี่ยจะได้รางวัลจากเราไปนะทุกคนเดี๋ยวผมไปเอารางวัลมาก่อน
มาแล้ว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 
นี่คือรางวัลสำหรับคนที่ชนะเกมนะใครชนะจะได้รับ ไม้ นี่ มีหลายรสมากนะทุกคนพี่เนทส่งมาให้
โอ้
อ่าเราได้รับของจาก My Smith Nest ทุกคน
เยอะมาก
เดี๋ยวให้เลือกเองนะเรามีเยอะมากเนี่ย
โอ้ my god
นะครับเราจะให้หนึ่งซองให้กับคนที่ชนะก่อนต้องขอขอบคุณ My Mate Nest นะทุกคนที่ส่งขนมมาให้เราได้ทานนะทุกคนได้เล่นในกิจกรรมนี้นะฮะก็กติกาง่ายๆเลยโอหน่อยออก
โอ้โห
คนสุดท้ายได้ขนม My Snack ไปถ้าพร้อมแล้วนะสาม สอง หนึ่ง
นาย
อ้าวยูซุฟ
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยโอ้ย
ไม่อาจจะแพ้ อ่ะเหลือสามคนเหลือสามคนอ่ะ
โอ้ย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 
โอเคไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่ต้องกิน อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
โอ้ย
อ่ะแพ้
มาแพ้
เหลือสองคนมาดิงมัสเมียมาอยู่นี่มา
แพ้คนแรกอะไม่รู้
แค่ชนะได้แมสแน็กนะนกบืนน้ำโอเคสาม สอง หนึ่ง โอเคมาดิงหนึ่งศูนย์
เย้
หนึ่งเท่า
เย้
สองหนึ่ง สองเท่าไปหนึ่งแล้วจริงกันนะใครชนะนี่คือได้ขนมไหมนะและนี่คือ My Snack ของใครมาดูกันสาม สอง หนึ่ง ฮึบ
เย้
เดี๋ยวนี้ เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าโอเคได้ My Snack ไป
เย้
เอาไป
เดี๋ยวผมจะกินเลยนะผมหิว
แล้วจะแบ่งให้เพื่อนเปล่า
แบ่งอยู่แล้ว
ต้องสร้างมิตรไว้นะเราอยู่อีกนานนะ ตอนนี้น้ำก็เพิ่มเรื่อยๆด้วยคนนะ
กินก่อน
เทเลย
เฮ้ย
Thank you
นี่
นี่มาสแน็คมันฝรั่งกรอบที่อร่อยที่สุดนะครับละ
เขาจ้างมะเนี่ยเขาจ้างมะเนี่ย เขาได้นะมาสแน็ค เฮ้ยได้กินกันทุกคน
ไหนไหนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดูปากดูปากสั่นเนี่ย
มันว่าสามสอง
อ่ะมีใครจะมีใครจะยอมแพ้ยัง
ไม่ยอม
ยังนะดำเนินรายการด้วย
ทุกคนทุกคนเชียร์ใครครับเชียร์ผมกดหนึ่งเชียร์บัตสมีกดสอง เชียร์ ยูซุฟกดสาม
อ่านี่ได้ป้องนี่ป้องแบบนี้เอาด้วย
เชียร์ตัวตึงยะลา กดสี่เชียร์น้องอาเจิด กดห้า
กดห้า
ทุกคนดูเอามาทำรายการนะ ทำไมไม่เอาแบบนี้อ่ะ ทุกคนต้องเชียร์ผม เห็นตูดตั้ง เด็กขโมยมาสเน็ค เฮ้ยเด็กขโมยมาแต่แรก เฮ้ยเฮ้ยของอร่อยเกิน ถ้าใครโกงอ่ะวิดพื้นสิบครั้งแต่ถ้าไปรู้ตัวแบบวิดเออวิดพื้นยี่สิบ
ตอนนี้กำลังเล่นน้ำนะทุกคน
ถ้าเบลก็ตัดต่อนะเห็นแบบนี้แบบเป็นยังไม่ตัดเสร็จ
ถ้าเกิดทุกคนอยาก
ยูต้องห้ามตัดต่อนะ
เอออยากอยากถ่ายคลิปพวกนี้นะ เออ เออต้องอันนั้นเลย ต้องไปซื้อสระน้ำที่ที่บิ๊กซีนะทุกคน
ไม่อยาก บอกว่าอย่าเลยเราต้องจัดการนี้
ถ้าทุกคนอยากมาเล่นนะ เรากำลังเล่นน้ำข้างหลังนี้ เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำให้ทุกคนดูกันนะ
ใครนั่งบนนี้
เราจะว่ายน้ำให้ทุกคนดูกันนะหนึ่งสองสาม
ว้าว เนี่ยอันเราไปเลย
ว่ายฮัลโหลนะทุกคน
เปียกหมดเลย
Betul sembilan. Aja. Eh, ya.
เราจะไม่รู้ดูอาตาเดียนี่
มันอะไรมีคนแพ้มีคนแพ้
คนแรกมีคนแพ้แล้ว
ไม่
ทุกคนเห็นไหม
เห็นเห็น
โอเคครับ
โอ้
ให้โหวตนะ
โอเคโอกาสแบ่งไม้ตะเล็กให้
เอา
ไม่รู้ไม่รู้
เอา
แพ้แล้วไม่รู้
เอาโอเคเชิญสี่คนในฝั่งนี้ครับ
เห็นมาดิ้งนั่งก่อนแล้วมันมีนั่งตาม
เอามาดิงนั่งก่อนมาสิมีนั่งตาม
อ่า
ก็เห็นไหมมาดิ้งนั่งมุมนี้มันมีนั่งมุมนี้
อ้าวอ้าวแล้วเราไปโหวตให้เขา มาสิเราจะโหวตกลับไหมมาดิงมาดิงเล่นต่อได้หรือไม่
ไม่ได้
แต่อย่าให้มีอีกนะ โอเคอนุโลมกันนะรอดไปรอดไป อ่ะ
ขอน้ำแข็งน้ำแข็ง
ขอน้ำแข็งเหรอ
ใช่น้ำแข็งไม่มีแล้ว อยากได้น้ำแข็งอยากได้น้ำแข็งอยากได้น้ำแข็ง
ใครทนไม่ได้แจ้งนะยอมแพ้ได้ นะแต่คุณจะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทกันนั่นเองนี่คือน้ำแข็งโคตรหนาวนะ เฮ้ย โอ้ยชิวชิวชิว มามาคนละอันมาคนละอันมา เอ้ยมันไม่หนาวที่เลยด้วยมันไม่หนาวดิ
น้ำแข็งปลอม
น้ำแข็งปลอม อ่ะน้ำแข็งปลอม นี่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  นี่มีน้ำแข็งก้อนนึงทุกคน ไม่แตกเหรอ อ่ะใครทนใครทนไม่ได้ลุกขึ้นมาเลย อ่ะใครทนไม่ได้ลุกขึ้นมาเลย น้ำแข็งอยู่ในเสื้อน้ำแข็งอยู่ในเสื้อ ใครยอมแพ้คนแรกได้มาสแน็คหนึ่งซอง
จริงนะ
จริง เฮ้ยมีคนยอมแพ้ป่ะ ได้หนึ่งซองแต่อดหนึ่งพันบาทคุณจะยอมแพ้ไหม
เอ๊ะ
นี่กำลังกำลังคิดอยู่อ้าวกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ คุณจะเอาว่ามาสแน็คหนึ่งซอง กับการยอมแพ้คุณจะเอาไหมการยอมแพ้เพื่อแลกมาสแน็คหนึ่งซอง
ไม่รู้จะยอมเปล่าเนี่ยจะไม่กล้า คนเดียวคนเดียวขอร้องเลย มาที่บ้านมันโดนแกล้งตลอดเลย ขอน้ำแข็ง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 
ดู กล้าขอเลยไหมมันรู้ว่าน้ำแข็งหมดแล้ว
พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ขนมอร่อยมาก ใครอยากได้บ้าง
แม่
ใครอยากได้มากินอยู่ข้างหน้านี้ ใครอยากได้นะ เกมมีอยู่ว่า
ว่า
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 ให้นับหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า
หนึ่งสอง
แป๊บนึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฟังก่อนอ่ะมีสิทธิ์บอกแค่สามเลขนะอย่างเช่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
จะบอกจะบอกหนึ่งเลขก็ได้จะบอกสองเลขก็ได้สามเลขก็ได้แต่ห้ามมากกว่าสี่นะ คนที่บอกเลขเรียงตามนี้นะ คนที่บอกเลขห้าสิบเจ็ดอ่ะจะได้ อ่ะ อ่านนับเร็วนับเร็ว
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหก
เจ็ดแปด
เก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้ายี่สิบเอ้ย
สิบเก้า
สิบเก้าเสร็จแล้วก็อะไร
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
แพ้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 มานับสี่อ่ะโอเคเหลือสี่คนอ่ะต่อต่อต่อ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
กลับไปที่นี้ยูซุฟ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบสามเอ็ดสามสอง
สามสามสามสี่สามห้า
สามหกสามเจ็ดสามแปด
สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ด
สี่สอง
สี่สาม
สี่สี่
สี่ห้า
สี่หกสี่เจ็ด
สี่แปดสี่เก้า
ห้าสิบ
ห้าเอ็ด
ห้าสองห้าสาม
ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด
อ้าว
แพ้แพ้แพ้
ห้าหกห้าหก
อ่ะอาจจะบอกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
โอเค
โอ้โห
อ่ะต่อต่อต่ออ่ะเหลือสามคนแล้วสองคนนั้นแพ้ละรอบนี้รอบนี้เลขสามสิบเจ็ดได้นะเริ่มฝั่งนี้ก่อนได้
หนึ่งสองสามสี่
อ้าว
อ่าแพ้
แพ้แพ้แพ้อ่ะ
ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสามหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง
สามสามสามสี่
สามห้าสามหกสามเจ็ด
เอ้ยฉลาด
จะแบ่งไหมเราจะแบ่งให้นะ
อ้าวแบ่งไหม
เดี๋ยวจะแบ่งไหม
อ่า
จำไว้นะพวกเราจำไว้นะจำไว้นะพวกเรา
สามคนแบ่งกันถ้าพวกเราได้
เออ
ได้ อย่าลืมรักกัน
เอ้ยมีใครจะยอมแพ้ไหมก่อนจะไปละหมาดแต่ถ้ามันลุกขึ้นเนี่ยมัน
จดแบ่งอ่ะจดแบ่งอ่ะ
อืม
ถ้าลุกขึ้นออกจากน้ำเดี๋ยวมันจะหายหนาวนะ
เดี๋ยวอ่ะ Tunjuk aja dua mula lagi.
เฮ้ยมีคนแบ่งให้ปัสมีไหม
มี
เฮ้ยใครแบ่ง
จด
แล้วบัดดิ้งแบ่งไหม
ไม่อย่าลืมรักกันอย่าลืมโอ้ย
เอา
ยกยกแล้วก็ออก
เอาแพ้ใครแกล้งใครแกล้งเอาใครแกล้งใครแกล้ง
อยู่กับพี่เจ้าก็ไป จับได้จับ
อ้าวแล้วจะจับเขายังไงในเมื่อกล้องอยู่ที่มืออ่ะจับไม่ได้
แล้วก็ เดียว
ไม่
เหลือสี่คน
เย้
โอเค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  เงียบเงียบก่อนเงียบก่อนปิ๊บปิ๊บ เช็ค วี อาร์ เดี๋ยวจะดูภาพจากกล้องวงจรปิด กล้องไม่น่าเห็น กล้องหันไปฝั่งนี้ อ๋อมีกล้องอีกอันหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมจะดูในในนี่ มาจะดูกล้องวงจรปิด ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง บอกเลยนะอันนี้คือการตัดสินใจนะถ้าใครผิดคนนั้นแพ้นะ
อ่า
โอเคเอาฟามีโอกาสรอดนะก็วงจรเสีย
ก็จะเสีย
แล้ว
หยอกเล่น หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดูนิดนึง
เฮ้ยดิเกือบนั่น
นี่นะดูจากกล้องวงจรปิดนะภาพช้านะ
ขอดูหน่อย
ไม่เห็น
ขอดูหน่อย
นี่ เอาฟ้าออกเองเหรอ
อ่าเอาฟ้าออกเอง
ไม่ไม่ โยโย่
ดูดิเอาฟ้าออกเอง
โยโย่ โยโย่ไปทำบนเนี่ย
เอานี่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 
ดูดูเอาฟ้าออกเอง
เอาฟ้าตั้งบนนั้น
อ่าเอาฟ้าออกเอง
อ้าว เอาฟ้าออกเองเอาฟ้าออกเอง
โยโย่ทำมาบนนั่งอ่ะ
ใช่แต่เอาฟ้าเข้าไปใหม่ได้แต่เอาฟ้าออกเอง
แต่แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันว่ามันไอ้นี่ได้
โอ
เพราะตอนแรกตัวจะบอกว่าไม่ได้
้ โอ้ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
เหลือเหลือสี่คน เหลือสี่คน
จะเงียบได้ยัง
จะเงียบยังจะเงียบยัง อ่ะเข้าแล้วก็เงียบเลย
เข้าเลยเงียบเลย
ห้ามได้ยินเสียง
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะถ้าได้ยินเสียงแอะอีกโดนแล้ว
เออ
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วทุกคน หนาวมากอยู่กันได้ไงเนี่ยฮะ
ก็มันสบายอ่ะ
อ่ะ
เอาป้า ไปปิดน้ำหน่อย
เดี๋ยวตอนเนี้ยผู้เล่นเราไม่มีคนยอมแพ้ซึ่งเราอยากให้มันจบแล้วทุกคน เพราะเราไม่อยากให้มันถ่ายยาวเกินไปนะแต่ละคนก็เริ่มหนาวสั่นแล้ว ก็เราจะหาผู้แพ้ทุกคนมา ใครแพ้ต้องเดินออก <coughs> ใครแพ้ต้องเดินออก คนไหนออก
โอ้โห
โอ้โห
คนไหนออกเองเอาเลย
ไอ้เอาความไม่ตั้งอะไร
คนแรกออกเนี่ยคือรอดนะเมื่อกี้คนแรกออกคือแพ้ใช่ไหม
ใช่
คนแรกออกคือรอดคนสุดท้ายนั่นที่จะต้องออก
มา
เหลือสามคนนี้แล้วใช่ไหมอาฟายตัวฟรีแล้วใช่ไหม
ไม่สี่สี่
อาฟาแพ้แล้วใช่ไหมโอเคยอมยอมรับความแพ้แล้วโอเคตบมือให้ฟา
เอ้ย
โอเค
อะไรอัพ
เหลือสี่คนนี้ โอเคอาจุดอาจุดรอดละ
หน่อยอัพ หน่อยอัพ
อยู่ซะรอด ตอนนี้เหลือสองคนนี้ ใครจะแพ้ใครจะรอดมาดิมามาอยู่นี่มา
โห
โอ้ยคุณนี่อีกแล้วตัวเองหนาวสั่นแล้วเนี่ยดูสองคนนี้นะฮะจะต้องมีคนหนึ่งออกทุกคน
ค้อนกันไกลกระดาษต่อ
มารอบนี้เราจะใช้ ค้อนกันกระดาษหรือว่าจะเล่นเกมตอบคำถาม
ตอบคำถาม
ค้อนกันไกลกระดาษ
เกมเกมคำถามดีกว่าไป
โอ้โห
เอามาคำถามมามาอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามา มา
เอลกาซิโก้เลยเนี่ย
เอลกาซิโก้ได้เนี่ย
เดี๋ยวมาดิ
อ่ะใครแพ้คนนั้นต้องออกนะ ต้องยอมแพ้นะ <laughs> หนาวสั่นเลยแต่ละคนอ่ะ มายิงฉุบก่อนใครจะเป็นคนถามคนแรก ใจตรงกันมากเลยมึง โอเคดิงชนะบัสมีถามก่อน
เก็บขยะไหม
ไปเล่นน้ำไหม
กินขี้ไหม
กินส้มตำไหม
อาบน้ำไหม
ต่อเลโก้ไหม
ตากผ้าไหม
ไปอยู่ในห้องแอร์ไหม
กินน้ำไหม
นอนไหม
ขับรถไหม
สั่นสั่นสั่น
เล่นไปเล่นบอลไหม
ซักผ้าไหม
สั่นสั่น
ไปไปกินเอ้ยไปกินข้าวไหม
ได้ได้ได้
ล้างรถไหม
หมดเวลาเดินออกไปเลย
จริงๆ
เดินออกไปเลย
จริงๆยังมีนะ
อ่ะ
กวาดพื้นไหมถูพื้นไหม
อ่าโอเค เราเป็นคนเลือกเองนะเมื่อกี้คนจะให้เล่นไปยิงฉุบไงบอกว่าเล่นเล่นทั้งถามคำถาม โอเคเด็กครับ เดินไปข้างนอกเลยครับออกไปก้าวได้เลยครับฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ เฮ้ย
โอ้
เจ็บ อ่าตอนนี้เหลือสามคนนะทุกคนเหลืออาเจิร์ตเหลือยูโซเหลือบัสมี ส่วนสองคนนั้นแพ้ไปแล้ว โอ้ยกรรมการเราเอาไอ้นี่มาอีกแล้ว เรามีขนมมาเพิ่มเติมมาใครตอบคำถามถูกจะได้ขนมเอาไว้รองท้องนะครับ คำถามมีอยู่ว่า Fizart Vlog มีแฟนกี่คน
ห้าคน
คนหนึ่งคนหนึ่งคนอ้าวไอ้พี่ก็ตอบเหรอ
ถูกต้อง เขาตอบก่อน
ไอ้พี่ก็ตอบกันไหม
อันนี้ตอบห้าคนโกหกข่าวมั่วข่าวมั่วห้าคนไม่ใช่ไม่ใช่ คนเดียว มีคนเดียว มีทีละคนนะแนะนำทุกคนห้ามมีแฟนห้าม ห้ามมีแฟน
ไม่พิรุธ
ห้ามมีแฟนมากกว่าหนึ่งต้องมีคนเดียวใครมีสองคนนี่เป็นคนไม่ดี นะ
แล้วห้าคนน่ะ
ห้าคนนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันต้องคนเดียวนะเราจะหาผู้ชนะให้ได้ด้วยคนนะเพราะว่าเรา ต้องปิดคลิปแล้วต้องไปทำการละหมาดอะไรก่อนเราจะได้ทำให้มันเสร็จเลยไม่ไม่น่าจะค้างคืนนะเพราะดูแต่ละคนหนาวมากโอเค
สบาย
สบายใช่ไหมเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเราจะล้มยู เราจะล้มยูโซยังไงดี เราเอาชนะ ไอ้ช่วยกันเอาออกเลย อ้าวเฮ้ยมีคนแพ้ทำไมเนี่ย
อย่าอย่าไป
โดนแกล้ง
เอ้ยโดนแกล้งใครแกล้งเมื่อกี้รัสมีแกล้งเปล่า
ไม่
มันมีแกล้ง
เอ้า
มีหลักฐาน หลักฐานเห็นอยู่
ปิ๊บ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 
โอ้อีกแล้ว
โอ้ไฟเสียไฟเสีย แกล้งได้แต่ห้ามเข้าในนี้
กันหมด
อันหนึ่งกูจะออกก่อนกูพูดไม่ได้ อันหนึ่ง มือใครเมื่อกี้มือใคร ไหนไหนจะมีอะไรเมื่อกี้ อ๋อเป็นแค่ไม้เอง โอเคตอนนี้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 ยังไม่แพ้นะ
อย่าอย่าหยุด
บอล
เหลือสองคนเหลือสองคนทำไงดี สองคนนี้ใครจะเป็นคนชนะเนี่ยผมนั่งดูตั้งนานแล้วเนี่ยสูสีมากเลยไม่มีไม่มีใครยอมใคร
บ้า
อ่าคิดออกแล้ว ในห้องอ่ะมีวาซาบิอยู่ มีไอ้นั่นอยู่ขนมเบนโตะรสเผ็ดรสเผ็ดอ่ะอ่ะ
โอ้โห
ตากล้องแมวให้หน่อย
แต่โจ๊กห้ามกินเลยนะ
ไม่เป็นไรถ้ากินไม่ได้ก็ไปกินน้ำน้ำอยู่ในตู้เย็น
จะกินได้
อ่าโอเคเราดู
เราจะกินน้ำตรงนี้
ไม่ได้น้ำสกปรก อยากกินสิรอยฉี่เบมี่ เบเบมี่ฉี่แล้วเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้ว
เอาไปเลย
มาแล้ว
มา
เดี๋ยวเราจะให้กินคนละหนึ่งชิ้นนะแล้วก็ใครทนไม่ได้ก็ไปเข้าเข้าบ้านเพื่อกินน้ำในตู้เย็นนะ
เบมี่
เบไม่ชอบ
อ่ะ
เบมี่ไม่
นี่ทุกคนก่อนจะกินเนี่ยตัวอย่าง
นี่
ตัวอย่างเผ็ดนะดิงวาซาบิอะดิง
เขาด้วยวาซาบิอ่ะ
กินเลย <laughs> แบ่งครึ่งให้อาฟ้าด้วยให้อาฟ้าด้วย เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดจิ๊บจิ๊บ
ไม่ จิ๊บจิ๊บเหรออ่าโอเคได้มาอ่ะจด เฮ้ยจดกินแล้วโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำหน้าฟินอ่ะบัสมีบัสมี อ่ะบัสมีนิดนึงบัสมีกินเล็กเมื่อกี้ ดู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 หน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้าดูหน้าเร็ว
นี่
โอ้โหจดหน้าตึงมากเลย
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอ
ขออีก ขออีก
อีก
ขออีก อร่อย
หิวไม่หิว ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว อ่ะแบ่งกันอีก นี่คือขนมมาสแน็คนะถ้าใครยอมแพ้ตอนนี้เนี่ยเอาไปเลยสี่สี่ซอง ก็ยังไม่มีคนยอมแพ้อีกไม่เป็นไร
เอาไปเลยทั้งกล่อง เราจะดึงเบมี่ออกโอเคไป เอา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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยระวัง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  เฮ้ยทำอะไรนี่ทำอะไรนี่
ลากออกไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแพ้แล้ว พี่
เฮ้ยยังพวกยอเก่งอ่ะ
หนึ่งพันบาทได้ที่อาจวนครับ
อ้าวพวกยอเก่งอ่ะ
เฮ้ย
พวกยอเก่งอ่ะ
อ้าวก็เราทำมิตร เอ้าจุดชนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณวายมาแล้วนี่ สรุปคือเฮ้ยเดี๋ยวสรุปคือเอ้าทำไมนี่ เฮ้ยเดี๋ยว อาจารย์อาจารย์อาจารย์ชนะแล้ว อาจารย์ชนะแล้วโอเคไหม ตอนนี้คือวัสนีแพ้นะ ก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครบ หนึ่งหมื่นไลค์ใน YouTube เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
เย้
อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกไว้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีพีหน้าเรามาทำน้ำไมโลทั้งนี้เลยเปล่า ทำไมโลแล้วก็ เต็มสระเลย
แล้วก็กินได้ด้วย
กินได้ด้วย
แต่อย่าฉี่ก็พอ
เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย